เป็นคลิปของเด็กวัยสามขวบกำลังอ้วกหรืออาเจียนลงพื้นโดยผู้เป็นแม่พูดว่าก้มก้มสิอะไรเงี้ยพร้อมกับเอามือกดหัวลงแล้วก็มีหญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็หัวเราะสนุกสนานด้วย
อ่า อ่าอ่า อ่า อืมอืมอืม
โดยมีคนน่ะตั้งข้อสังเกตว่าเด็กคนนี้สามขวบเนี่ยถูกแม่บังคับให้ดื่มเหล้าหรือเปล่า
เออ
แล้วก็มีคนเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันหมดเลยว่าโหทำอย่างนี้ได้ไงนี่นี่ลูกคุณเองนะอย่างนู้นอย่างนี้
อ่าฮะ อ่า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 
ไม่ต้องสงสัย
จ้ะ
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่บ้านหลังนี้เลยไปพบกับแม่ของเด็กเลย
บ้านหลังนั้นเลย อ่าไปเอาความจริงมาว่าสุดท้ายแล้วเด็กเนี่ยกินเหล้าจริงไหมหรืออะไรยังไง
อ่า ซึ่งแม่ของเด็กเนี่ยต้องบอกว่าอายุเพียงยี่สิบปี
ค่ะ
นี่กำลังดูคลิปให้เราเห็นเลย
ค่ะ
ทำหน้างงๆด้วยเพราะไม่เข้าใจว่าโหแชร์กันขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
แม่เด็กเนี่ยนะเขาก็บอกว่า เหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาช่วงต้นเดือน
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยตนและเพื่อนบ้านเนี่ยได้พากันไปซื้อหมูกระทะมานั่งกินด้วยกัน
ค่ะ
จากนั้นลูกชายสามขวบเนี่ยได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็หยิบเอาขวดเหล้าเก่าๆที่มีเหล้าติดอยู่ที่ก้นขวดออกมาถือเล่น
อืม อืมอืม
เออ เมื่อน้องข้างบ้านเห็นเนี่ยก็เลยหยิบกล้องเนี่ยมาถ่ายหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งไปให้พ่อเด็กดู
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยก็จะถ่ายคลิปต่างๆส่งให้พ่อของเด็กดูเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
เพื่อดูว่าลูกมีพัฒนาการยังไงบ้าง
อืม
เออจากนั้นเนี่ยพอเพื่อนส่งคลิปไปให้พ่อเด็กดู กลับกลายเป็นว่าไม่คิดว่าเรื่องราวจะใหญ่โตขนาดนี้เพราะพ่อของเด็กเนี่ยกลับเอาไปโพสต์กับอะไรเงี้ยเอาไปแชร์แล้วก็เอาไป
อืม
พูดเยอะว่าเนี่ยให้ลูกดื่มเหล้า
อืม
เห็นภาพลูกหนีบเหล้ามาอะไรอย่างเงี้ย
หนีบขวดเหล้าเออเออเออ
ซึ่งอยากจะชี้แจงว่าวันนั้นเนี่ย หนูและน้องข้างบ้านเนี่ยไม่ได้ตั้งวงกินเหล้ากันเลย
อืม
จริงๆแล้ววันนั้นเรานั่งกินหมูกระทะกันส่วนลูกชายสามขวบเนี่ยเดินไปหยิบขวดเหล้ามาเล่นเองและเทเหล้าจนหก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เหลืออีกนิดหน่อย ลูกๆก็เลยเอามาเทใส่แก้ว
อืม
พอเทปุ๊บ เหลือติดอยู่ก้นแก้วเด็กมันก็ยกเข้ามาดื่มโดยที่เราไม่ทันจะสังเกต
อ่า อืม
พอพอดื่มปุ๊บพอรู้เป็นเหล้าปุ๊บเด็กมันก็บ้วนออกมาทุกคนก็นึกว่า
ค่ะ ได้กินเหล้าจนอ้วก
เออกินเหล้าจนอ้วกคือไปแต่งความไปแต่งเรื่องราวจนเสียหาย
อืม อ่าเพราะว่าเห็นว่าเทขวดเหล้าเข้าไปเทเหล้าเข้าไป
ซึ่งตนเองเนี่ยขอยืนยันเลยว่าไม่เคยให้ลูกดื่มเหล้าอย่างแน่นอน
อ่า ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า มันไม่จริง
อ่า
ที่สำคัญและที่ย้ำเลยนะที่ไม่อยากให้ลูกดื่มเหล้าเพราะหนึ่ง
เพราะ
เอ้ยเพราะสำคัญที่สุดเลยนะคือ
คือ
มันแพง อืม
ตึง
และเสียดายของมากเลยให้ลูกกินของแพงนี้
ขอแบบตกขอแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ตกเลยนะตึง
คือ
ไม่ได้ไหม
คือฟังมาทั้งหมดเนี่ยพี่พอเข้าใจผมพอเข้าใจทุกอย่าง
อ่า
พูดมากำลังกำลังจะดีอยู่แล้วกำลังจะดีอยู่แล้วแต่มันไม่น่าพูดประโยคสุดท้ายเลย
แต่มัน มันแพงเนี่ยนะ
ไม่ไม่อยาก ไม่ไม่ฉันไม่ให้ดื่มหรอกเพราะว่ามันแพงมันจะได้ของ
ไม่ได้นะ
ไม่น่าตอบอย่างนี้เลย
ใช่มันไม่ได้นะคือ โห
ทำไมถ้างั้นแสดงว่า
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะพี่กด
ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่แพงถ้าเกิดมันมันเป็นเหล้าถูกๆดื่มได้เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไงแหม
สี่สิบดีกรีเงี้ยเหรอ ไม่ได้ปะ
แหมพูดแล้วตกใจเลยเหล้าแพงไม่อยากให้ดื่มหรอกเสียของ
เออ ไม่เดี๋ยวเสียของ
แต่ก็เข้าใจแหละเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบเองแม่คนเนี้ย
ไม่สิแต่ด้วยความเป็นแม่อ่ะ
อายุน้อยบางทีแล้ว ด้วยความที่พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม มันแหมแต่มันก็ไม่ได้นะเออเราก็ไม่ควรที่จะเห็นไม่ควรที่จะขำตั้งแต่ลูกไปหยิบขวดเหล้ามาแล้วเทแล้วไหม
เออ เออ
ถูกไหม
ครับ
เออเราก็ควรจะต้องแบบห้ามปรามลูกนิดนึงถึงแม้ว่าเราเอ้ยอาจจะมีนิสัยอาจจะมีความชอบในการที่จะดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้เลยนะอันเนี้ยแทนแทนที่จะแก้ไขอันนี้จุ๊บว่าน่าทัวร์จะลงเพิ่มหรือเปล่า
อืม เออ โดนเรียบร้อย
เอาจริงว่า
ด้วยประโยคนี้แหละมัน
มันแพงเนี่ยนะ
ไม่ให้ลูกจริงๆไม่ได้ให้ลูกกินหรอกทำไมต้องให้กินด้วยเหล้ามันแพงจะได้ของ
โอ้ จ้ะทัวร์ลงหนักกว่าเดิม
เนี่ย อ่านมาทั้งหมด ข่าวลงมาทั้งหมดคนไม่วิจารณ์ตรงไหนเลย
เออ
ประโยคนี้ประโยคเดียวเลย
ขั้นสุดท้ายเลย
วลีฮิตเลย <laughs> วลีดังเลยจะทำให้ทัวร์ลง เออก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
อะไรเงี้ย
ว่าอย่าให้เด็กกินเพราะว่ามันแพงเนี่ยเหรอ
เออไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ดีโอเค
ไม่ได้ เออ จริงๆก็ไม่ควรใครก็ไม่ควรกินนี่แหละนะเออยิ่งถ้าเห็น
ใครก็ไม่ควรกินนั่นแหละแต่ว่าถ้าใครจะกินเราห้ามเขาไม่ได้ไงแต่ว่าคุณต้องมีเอ่อนิติภาวะมนุษยภาวะนิดนึงไง
อ่า ถ้าเห็นลูกหลานเราไปหยิบมาก็ ก็ต้องบอกต้องเตือนกันเนาะไม่ใช่แบบเออ
เออ แล้วไม่ต้องตกใจหรอกนะว่าแบบคนทำไมต้องเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ขนาดนี้
ขำ
อะไรก็ตามที่อยู่โลกโลกโซเชียลแล้วคุณที่ทำกับเด็ก มีภาพเด็กกับสุราซึ่งมันไม่เหมาะเนี่ยเผยแพร่เนี่ย
ๆอืม
มันคุณมันหนีความรับผิดชอบคุณมันไม่ไม่ไม่ได้แหละฮะไม่พ้นหรอกใช่ไหม
แน่นอนอยู่ละ ถูก ถูกใช่ค่ะ
อืม